สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชม FC พ่อแม่พี่น้องของ ช่องถุงเงินพารวยเนาะค่ะ ทั้ง FC ฟังไทยฟังลาวเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มีตัวเลขของคุณตาสีเลขมีที่มามาฝากเนาะค่ะก่อนอื่นจะไปฟังตัวเลขของคุณตาสีเลขมีที่มาเนาะค่ะเนาะ ถุงเงินพารวยก็จะเอาเคล็ดลับดีๆมาฝากเนาะค่ะ เป็นเคล็ดลับเกี่ยวกับตัวเลขศาสตร์บัตรประชาชนเนาะค่ะถุงเงินพารวยก็เป็นอาจารย์เนาะค่ะเป็นอาจารย์ดูดวงเด้อค่ะเด้อไม่ใช่เป็นอาจารย์ที่เรียนจบสูงมาจากปริญญาโทหรือปริญญาตรีอะไรนะคะแต่ว่า เป็นหมอดูนะคะเป็นหมอดูบางคนเรียกว่าอาจารย์นะคะบางคนเรียกว่าคุณหมอนะคะก็คือเรียกได้ทั้งสองชื่อก็ขออนุญาตพูดนะคะวันนี้ ก็จะมีเกี่ยวกับตัวเลขนะคะเมื่อวานเราพูดไปแล้วคือ7กับ5 7กับ5อยู่ด้วยกันเป็นแบบไหนนะคะวันนี้จะเป็นคิวของ7กับ6นะคะ วันนี้จะเป็นคิวของ7กับ6ก่อนที่จะฟังนะคะ7กับ6นะคะเลขตาสีมีที่มางวดที่ผ่านมาเข้านะคะเข้าไปที่67เข้าไปที่67นะคะงวดที่ผ่านมานะคะงวดที่ผ่านมาถ้าใครได้ติดตามหรือใครได้ชมนะคะจะได้เห็นว่าเลขตาสีมีที่มาเข้าที่67นะคะวันนี้มาแล้วนะคะตามให้แล้วนะคะวันนี้ตามให้แล้วเนาะ มาค่ะใครที่มี4ตัวท้ายบัตรประชาชนนะคะจับบัตรประชาชนตัวเองขึ้นมานะคะแล้วมาดูนะคะ ใน4ตัวนะคะ4ตัวที่อยู่ด้านท้ายนะคะมีตัวไหนบ้างนะคะถ้าใครมีเลข7ติดกับเลข5ถ้าใครมีเลข7ติดกับเลข5นะคะ เดี๋ยวนะ ขอทำก่อน <laughs> ใครที่มีเลข7ติดกับเลข5นะคะ พูดไปแล้วทีนี้จะเป็นเลข7ติดกับเลข6นะคะใครที่มี7กับ6อยู่ติดกัน มีอุปสรรคมีปัญหานะคะใครที่มีเลข7กับเลข6ติดกันนะคะ จะมีแต่อุปสรรคและปัญหาแต่ก็จะผ่านไปได้ทุกเรื่องราวนะคะเหมือนตัวเราจะไม่รอดแต่ก็รอดนะคะให้สังเกตตัวเองนะใครกับใคร7กับ6อยู่ติดกันนะต้องติดกันนะคะไม่ใช่ว่า ใน4ตัวท้ายบัตรประชาชนนะคะว่า7มันติดกับ6ไหมติดกับอะไรไหมนะคะถ้า คือหมอแอลเนี่ยค่ะก็พูดตามนี้เลยนะคะ7ติดกับ0 7ติดกับ1ติด7ติดกับ2ติดกับ3ติดกับ4ติดกับ5พูดมาครบแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็น7กับ6นะคะ7กับ6นะคะก็คือมีอุปสรรคมีปัญหาแต่ก็ผ่านไปได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ7กับ6มีปัญหามีอุปสรรคคำว่าอุปสรรคและปัญหาให้ไปทำบุญถวายน้ำให้ทำบุญถวายน้ำนะคะชำระล้างสิ่งไม่ดีนะคะชำระล้างสิ่งไม่ดีให้มันไหลไปกับสายน้ำนะคะนั่นให้ไปทำบุญเกี่ยวกับน้ำนะคะให้ไปทำบุญเกี่ยวกับน้ำทำโรงทานเกี่ยวกับน้ำหรือ เอาน้ำไปถวายที่วัดหรือไปถวายทานก็ได้นะคะแจกจ่ายน้ำอย่างนี้ก็ได้นะคะ แพ็ค2แพ็คได้หมดเลยนะคะไม่จำกัดนะคะไม่จำกัดก็คือคิวของ7กับ6นะคะมีอุปสรรคมีปัญหาแต่ผ่านไปได้นะคะเพราะฉะนั้นให้ไปทำบุญถวายน้ำนะคะตัวนี้วิธีแก้ไขนะคะคือทำบุญถวายน้ำ คิวต่อไปพรุ่งนี้นะคะของพรุ่งนี้7กับ7นะคะ7กับ7ติดกันแล้วเป็นแบบไหนนะคะเป็นคิวของพรุ่งนี้นะคะคือวันที่ พรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่พรุ่งนี้วันที่30นะคะเป็นคิวของพรุ่งนี้วันที่30นะคะแต่วันนี้นะคะวันที่29นะคะเป็นคิวของวันที่29ก็คือ7กับ6มีอุปสรรคปัญหาแต่ก็ไปได้ผ่านไปได้ทุกครั้งนะคะมาค่ะเดี๋ยวจะมาดูตัวเลขของคุณตาสีเลขมีที่มานะคะเลขมีที่มาของคุณตาสีนะคะงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปนะคะทำไมถึงต้องเข้าไปที่67นะคะเพราะว่าเนี่ยค่ะ เข้าไปที่67นะคะเพราะว่า คุณตาสีให้มา497นะคะแต่ ถุงเงินพารวยตัดให้นะคะ9กับ6ตัวเดียวกันก็เลยตัดมาให้ที่ตัวนี้นะคะเนี่ยค่ะ49ก็มาเป็น46 97ก็มาเป็น67แล้วก็เข้านะคะเข้าไปที่7667นะคะเข้านะคะ แล้วทีนี้มาค่ะทีนี้เป็นเลขของคุณตาสีนะคะเลขของคุณตาสีนะคะเนาะมาค่ะท่านผู้ชมมาดูเลขของคุณตาสีเนาะค่ะเลขของคุณตาสีเนาะค่ะมี1กันยา67เนาะค่ะ ตาสีให้มา3คู่เนาะค่ะมี81นะคะ71 91เลข3ตัวนะคะเลข3ตัวตาสีมี481 471 491นะคะ มี3ตัวด้วยเด้อค่ะเด้อมี3ตัวด้วยนะคะเลขของคุณตาสีเดี๋ยวมองไม่เห็นกันนะคะมี3ตัวด้วยนะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะแคปหน้าจอนะคะแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอนะคะแคปหน้าจอค่ะ เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรียบร้อยนะคะเรียบร้อยนะคะ ค่ะก็ขอขอบคุณ FC เนาะค่ะในช่องถุงเงินพารวยที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในช่องถุงเงินพารวยแล้วก็ได้เคล็ดลับดีๆไปนะคะหรือ ใครสนใจอยากเปิดดวงหรืออยากดูดวงในช่องถุงเงินพารวยก็เข้ามาได้นะคะ ID Line นะคะ WLK246 นะคะ WLK246 นะคะเข้ามาหลังบ้านได้นะคะ ค่าครูไม่แพงนะคะค่าครู159 บาท ค่าครู159 บาทนะคะ เข้ามาได้นะคะถ้าใครอยากดูนะคะถ้าใครอยากดูดวงนะคะดูไพ่ศาสตร์ตัวเลขนะคะดูตัวเลข4ตัวท้ายบัตรประชาชนไม่ได้เอาบัตรประชาชนเรามาทั้งหมดนะคะทั้ง13หลักนะ เอาแค่4ตัวท้ายบัตรประชาชนพร้อมวันเดือนปีเกิดนะคะแล้วเราก็มาเปิดไพ่ยิปซีบวกคู่กันไปนะคะมีวิธีแก้ไขให้ใครที่ติดขัดมีปัญหาซื้อหวยไม่ถูกเสี่ยงโชคไม่ค่อยได้นะคะทุกอย่างมีวิธีให้นะคะให้ไปแก้ไขนะคะหรือดวงเราจะรวยไหมดวงจะเป็นเศรษฐีไหม หรือว่าดวงทำธุรกิจแล้วเจ้าเจ๊งจนไหมนะคะมีวิธีแก้ไขให้หมดเลยนะคะถ้าใครสนใจอยากเปิดดวงก็ ทักมาได้เนาะค่ะเนาะทักมาได้เนาะค่ะ หรือใครที่ ยังไม่ได้ดูนะคะที่ว่าบอกว่าตัวเลขนะคะ0คืออะไร1คืออะไร2คืออะไรนะคะคือ0ถึง9นะคะบอกไปแล้วตั้งแต่แรกๆนะคะตั้งแต่ คลิปแรกที่ทำคลิปช่องหวยมานะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นคิวที่เกตนะคะหลักเกตนะคะเกตติดกับ0เกตติดกับ1นะคะเกตติดกับ2เกตติดกับ3เกตติดกับ4เกตติดกับ5นะคะแล้วก็7ติดกับ6คืออะไรนะคะ ก็คือ7ติดกับ6มีอุปสรรคมีปัญหาแต่จะผ่านไปได้นะคะเพราะฉะนั้นให้ไปทำบุญถวายน้ำนะคะทำบุญถวายน้ำนะคะ ทำบุญถวายน้ำแล้วพรุ่งนี้จะเป็นคิว7กับ7นะคะ7กับ7อยู่ด้วยกันแล้วเป็นแบบไหนแต่ทุกอย่างมีวิธีแก้ไขนะคะทุกอย่างมีวิธีแก้ไขให้ นะคะไม่ต้องไปแบบ ไม่ต้องไปดูแล้วอู้ตกใจมีวิธีแก้ไขทุกอย่างมีวิธีแก้ไขแล้วให้สังเกตตัวเอง ให้สังเกตตัวเองดูนะคะว่า ดวงเราเนี่ยเป็นเหมือนที่หมอแอลพูดไหมนะคะเป็นเหมือนที่หมอแอลพูดไว้ไหมนะคะ หลังจากจบคลิปนะคะ เราจะมาเจอกันอีกคลิปต่อไปเป็นเลขวิเคราะห์นะคะเป็นเลขวิเคราะห์ที่ว่าน่าจะมานะคะแล้วก็ เป็นของคุณเป็นของสายสมุทรปราการนะคะเป็นเลขสายสมุทรปราการนะคะก่อนจบคลิปก็ขออวยพรให้ ทุกท่านที่เข้ามาชมในคลิปนี้นะคะในช่องถุงเงินพารวยก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ